เตรียมรับพร วันนี้เป็นวันพระ ขึ้น8 ค่ำ เดือนยี่แล้วนะ เดือนสอง ทางจันทรคติ เป็นวันเสาร์วันหยุด ชาวพุทธเลยปิติอิ่มเอิบ ได้สร้างบุญกุศล ให้สังเกต มนุษย์ที่มีวันโกนวันพระเนี่ย จิตจะผ่องใสในวันพระ ปัญญาจะเกิดในวันพระ สติ จะมีมากในวันพระ จะสร้างบารมี ลั่นสัจจะบารมีบ้างอธิษฐานบารมีบ้าง แม้กระทั่งทานบารมีที่กระทำอยู่ในเช้านี้ ใครที่วันพระ วันหยุดทำเช่นนี้ เป็นพวกมนุษย์สเทโพ เทวดา เป็นการกระทำ อันเป็นเหตุให้ได้เป็น เทวดา คือทานบารมี นะ แต่อย่าคิดว่า เป็นของง่าย คนทั้งจังหวัด มีอยู่ไม่กี่คนหรอก คือถึงว่า สิ่งที่เรากระทำอยู่นี้ อย่าเข้าใจว่าเป็นของง่าย พอเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ของง่ายนี่มันจะเต็มใจ มันจะตั้งใจ มันจะอิ่มเอิบปิติ ที่ได้ทำ แต่ถ้าเราคิดเหมือนว่างั้นแหละ ฉันทำ จนชินแล้ว เฉยๆ อย่าพยายามเฉยๆ อันว่าปิตินั่นแหละคืออาหารของจิต คือลักษณะของบุญ ปิติถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆกับใคร คุณภาพหรือว่า อานุภาพของปิติเนี่ย มันไปเผากิเลส มันไปเผาบาป หน้าที่มันโดยตรงเลย ถ้าใครไม่เคยปิติเลยเนี่ยบาปไม่ถูกเผาเลย น่าสงสาร เขาเลยว่าพยายาม มีความพยายามที่จะสร้าง สิ่งใดๆที่มันทำให้เกิดความประทับใจ ภาคภูมิใจ ดีใจนั่นแหละที่เรียกว่าปิติ อย่างโอกาสที่ท่านทั้งหลายมาเมื่อวานนี่โอ้ บางคนที่นั่งให้ขิบผมอะ ปิติแพ้คนที่นั่งมาเชียร์ มานั่งเชียร์อยู่นะ บนรถเข็นด้วย คนนั้นน่ะปิติเยอะ ปิติเยอะ ถ้าไม่ใช่งานขิบผมแกฉันไม่มาแล้ว แต่นี่งานขิดผมนะโอ้เดินก็ไม่ได้ เธอช่วยเข็นฉันไปหน่อยนะ ฉันอยากไปเห็น วัด จริงๆกันนั่นแหละจะมาร่วมอนุโมทนา ในบุญกุศลจากการบวช ของใครๆ ได้แล้วแกได้แล้ว ปิติเกิดอะ อาหารจิตเกิดละ และยิ่งตอนแก่ด้วยโอ้โห จำ มันเป็นของเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย จำได้ เพิ่งไปมา เพิ่งทำบุญมา ในพุทธกาลมีคนใจบุญจริงๆมีบุญจริงๆ ไม่เคยเกิดมาไม่เคยที่จะได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า ถามว่าได้เจอไม่เจอ แต่เจอที่ไรก็ ไม่มีไทยทาน ขอทานยังไม่ได้ แกเป็นขอทาน ขอทานยังไม่ได้แป้งปิ้งยังไม่ได้จำปตียังไม่ได้นาน แป้งปิ้งเรียกนาน เจอพระพุทธเจ้าเห็นคนอื่นใส่ ในภาชนะตัวเองยังไม่ได้อะไร อยู่มาวันหนึ่งได้มาแล้ว มองซ้ายมองขวา สมณะโคดมไม่มาเหรอเนี่ย หรือว่าจะมาสาย ได้มาแต่เช้าแล้วก็ยังไม่ยอมจะกินเอง พระโคดมก็ยังไม่มาสักที เอาเผื่อจะมาสาย รอจนสายบอกโอ้แกยังไม่กิน จำปตีปิ้งอีกเหรอ รอพระโคดม โอ้ยไม่มาแล้วป่านนี้ไม่มาแล้ว เหรอ เราถึงจะกินเอง วันนี้มีไทยทาน คนรับทาน ที่ตั้งใจไว้ก็ไม่มานะ จนกว่ามันจะมาประจวบเหมาะกันเอาจนได้ มีวันหนึ่ง และเป็นวันสุดท้ายของแกด้วย ได้แป้งปิ้ง เจอพระพุทธเจ้า ได้ใส่บาตร พอใจแล้ว พอใจแล้ว กว่าจะครบองค์ประกอบ มีไทยทานและมีพระโคตมะมารับ พอใจแล้ว พระเจ้ารู้ ว่าแกดีใจ เดี๋ยวจะทำให้ดีใจยิ่งขึ้นเพราะท่านเห็นแล้ว ยายคนนี้จะตายวันนี้แหละ แล้วถ้าเรานั่งฉันให้เห็นตรงนี้เลยเนี่ย ถ้าตายแล้วแกจะขึ้นสวรรค์ โอ้เมตตาพระพุทธเจ้านี่ไม่มีประมาณ แกหาโคนไม้ข้างๆทาง ใกล้ๆกันกับที่ นางจันทาลี นั่งขอทานนั่นแหละ เพื่อจะให้เห็น เพื่อจะให้มองเห็นว่า แกเห็นอยู่นะ บาตรฉันไม่มีของคนอื่นเลย แกใส่เจ้าแรก แล้วก็ใส่แป้งปิ้งอย่างเดียว ซับยีน้ำแกงอะไรไม่มีหรอก ท่านฉันเลย ปูอาสนะนั่งฉัน ไม่รู้ไม่ชี้ แต่รู้แล้วว่าแกเห็นฉัน ฉันเสร็จ หาน้ำล้างมือไปแล้ว แกนั่งดูด้วยความปิติอยู่นั่นแหละจันทาลี คนไม่มีวรรณะ นะฉันของเราด้วยเหรอ ที่ได้ยินได้ฟังมานั้น อนาถปิณฑิกะเศรษฐีบ้างวิสาขาบ้าง พระเจ้าประเสนทิโกศลบ้างราชินีมัลลิกาบ้าง จะนิมนต์ให้ฉันในราชนิเวศ ให้ฉันในปราสาท ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะมานั่งฉันข้างทาง อยู่กับหมู่พวกเรา ปิติใหญ่ ตาย พระพุทธเจ้า คอยไปเสร็จแล้ว ตายวันนั้นแหละแก่ตาย ตายเสร็จจิตแกคิดถึง ภาพสุดท้ายสิ่งสุดท้าย ที่ขณะจิตนึกถึงอยู่ คือภาพพระสมณโคดม นั่งฉีกจำปาตีฉันอยู่ จะตายไปไปเกิดเป็นเทวดา ไปเป็นเทวดา อยู่ชั้นจตุมหาราชิกานัง ผลของทาน ทานครั้งเดียวในชีวิต และเป็นวันสุดท้าย เนี่ย อานุภาพของทาน ผลจากการที่ปิติหรือว่ายินดีในการได้ให้ เป็นองค์ประกอบ ที่จะทำให้ได้ภพภูมิที่ดี หนึ่งเจ้าของได้เองสองยกให้คนอื่น ยกให้เท่าไหร่ก็ไม่มีการหมด ไม่มีการด้อย ยกให้กี่คนก็ได้เท่ากันทุกคน ไม่มีการเอาไปแบ่ง เหมือนกับให้ที่เมืองมนุษย์ มีข้าวอยู่จานหนึ่งต้องแบ่งได้คนละคำสองคำ ทีนี้แบ่งแบบมนุษย์ ถ้าแบ่งแบบพวกกายทิพย์ มีอยู่จานหนึ่ง ยกให้ทุกคนคนละนั่นแหละจานเดียวนี่แหละแต่ขอให้ทุกคนมีสิทธิ์มีส่วน ในข้าวจานนี้ ทุกคนจะได้เท่ากันเลยคนละจานเหมือนกันหมด แน่นอนมันคนละภพภูมิกับเรา ระบบวัฒนธรรมประเพณี เราจะเอาระบบของมนุษย์ไปคิดนึกว่าจะแบ่งกันคนละหน่อยสองหน่อย โอ้เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้ เราจะให้เฉพาะคนที่เรารักเท่านั้นแหละ ให้อิ่มหนำสำราญ วันไหนทำมากหน่อย ใส่สองห่อนั่นแหละถึงจะแบ่งให้อีกคนนึง คิดผิด เข้าใจผิด เราจะบอกให้เข้าใจในระบบของจักรวาลที่ถูกต้อง นะ รับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง